เป็นหัวข้อเรื่องการพัฒนามาตรฐานการให้บริการร้านยาเพื่อการดูแลผู้สูงอายุที่ได้รับรายการยาที่ควรระวังในการใช้กับผู้สูงอายุในประเทศไทยนำเสนอผลงานโดยผู้ช่วยเภสัชกร ประสิทธิชัยพูลผลจากกลุ่มวิชาเภสัชกรรมปฏิบัติคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพร้อมแล้วเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับผมก็เรียนท่าน กรรมการนะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมประสิทธิชัยพูลผลนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนนะครับของทีมวิจัยนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับรองศาสตราจารย์ธีรพรสรีระสุภาพันธ์แล้วก็เภสัชกรหญิงทิพาดาสามสีทองนะครับ ก็เนื้อหาก็จะมีตามนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับ ว่าถ้าเราพูดถึงผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ ล่าสุดก็คืออยู่วันที่ 30 เมษายนนะครับ เราจะพบว่า มีผู้สูงอายุเนี่ยที่อยู่มีอายุระหว่าง 60 ปีถึง 69 ปีอยู่ที่ 7 ล้านนะครับ5แสนกว่าคน อันนี้คือข้อมูลของประเทศนะครับ ถ้าหลังจากนั้นก็คือ 70 ปีถึง 79 ปีจะอยู่ที่ประมาณ3ล้าน9แสนคนนะครับ หลักๆเนี่ยถ้ารวมจริงๆเนี่ยก็คือประมาณ ผู้สูงอายุอยู่ที่ 13 ล้านนะครับ230,000นะครับ เราจะเห็นว่ากระจายอยู่ตามทุกภาคของประเทศนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงผู้สูงอายุเมืองไทยตัดที่ 60 ปีเนาะ คราวนี้เนี่ยในงานวิจัยของเราเนี่ยเรา implement ตัว ABS criteria นะครับที่ AGS Beer Criteria ปี 2023 ซึ่งใน guideline อันนี้ครับแนะนำว่าในผู้สูงอายุที่เขามีการพิจารณารายการยาในตัวคำแนะนำนี้จะอยู่ที่ 65 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาต cut point ในงานวิจัยนี้จะใช้ที่ 65 ปีนะครับ สำหรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในผู้สูงอายุทุกท่านทราบอยู่แล้ว มีทั้งด้านของ pharmacokinetic และ pharmacodynamic นะครับ ถ้าเรื่องของด้าน pharmacokinetic เนี่ยเรื่องรูปแบบของการที่ยาจะดูดซึม ยาที่จะมีการเมตาบอลิซึมกระจายไปหรือว่าขับออกพวกนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ เพราะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยเปลี่ยนแปลงหลากหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ยามีการเพิ่มขนาดที่สูงขึ้นนะครับ หรือขนาดที่ลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยผลที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นผลเรื่องของอาการข้างเคียงที่มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การเดินที่อาจจะ ลำบากขึ้นนะครับ ความจำที่ลดลงนะครับ การล้มที่มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับด้านของ pharmacodynamic นะครับร่าง กายทำยังไงกับยาหรือยาออกฤทธิ์ยังไงกับร่างกายเนี่ยยาบางอย่าง ถ้าสมมติว่าเข้าสมองได้ดี ก็จะมีอาการง่วงซึมได้มากขึ้นนะครับ หรือยาบางอย่างที่มีผลต่อความจำก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีความจำที่ลดลง คราวนี้เนี่ยถ้าเรามาพูดถึงเกณฑ์การบริการในร้านยาเราทราบกันอยู่แล้วว่าถ้าเกณฑ์ GPP เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 5 ด้าน ด้านที่เกี่ยวข้องกับหมวดที่ 5 ก็คือเรื่องของการให้บริการสำหรับเภสัชกรเนี่ยมีการระบุไว้ค่อนข้างเยอะ แต่เรื่องของความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุอย่างเงี้ยครับยังไม่ได้มีการระบุว่าเราจะมีแนวทางทำอย่างไรขึ้นกับแต่ละที่ขึ้นกับบริบทของแต่ละร้านที่จะมีการพัฒนาเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของงานวิจัยในครั้งนี้เนี่ยเราจะสำรวจต้องบอกว่าสำรวจรายการยาในร้านยามหาวิทยาลัยก่อนนะครับเริ่มต้นก็คือร้านยาม.อุบลเพื่อดูว่ารายการยาที่ต้องมีการระมัดระวังเนี่ยมีทั้งหมดกี่รายการนะครับหลังจากนั้นเราจะพัฒนาตัวเขาเรียกว่าเป็นทรายสำหรับเภสัชกรผู้ปฏิบัติงานว่าจะต้อง มีการ alert ยังไงถ้าสมมติมีผู้สูงอายุที่เข้ามาแล้วจำเป็นจะต้องได้รับยาตัวนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะพัฒนาฉลากยาเสริมที่ได้จากรายการยาในข้อ1แล้วก็มีการติดตามดูว่าถ้าสมมติว่าผู้ป่วยบางท่านเนี่ย ถ้าเข้ามาเภสัชกรเห็นสัญลักษณ์แล้วนะครับเลือกหมายถึงว่า บางท่านเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเห็นสัญลักษณ์เราจะไม่จ่ายแต่ถ้ามีการแบบออกนอกเหนือ criteria เราจ่ายยาไปเราจะมีการติดตามผู้สูงอายุได้อย่างไรนะครับ ก็เป็นการออกแบบการวิจัยงานวิจัยนี้จะเป็นงานวิจัยเชิงประยุกต์ที่มี3ส่วนนะครับกระบวนการวิจัยเนี่ยช่วงแรกจะเป็นเรื่องของการสำรวจรายการยาที่มีในร้านก่อนนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่มีการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับรายการยาที่ต้องระมัดระวังจากตัว Beers Criteria นะครับมีการดำเนินการขอเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะครับที่ได้จาก ตัว แบบเก็บข้อมูลว่ายาในร้านยามีเท่าไหร่นะครับจะต้องมีการระมัดระวังอย่างไรแล้วก็สรุปผลออกมานะครับขั้นที่2นะครับจะเป็นเรื่องของการพัฒนาฉลากยาเสริมเราจะเอายารายการยาที่ได้จากช่วงแรกมาพัฒนาฉลากยาเสริมโดยอิงจากฉลากยาเสริมของการใช้ยาอย่างสมเหตุผลนะครับแล้วก็มีการพิจารณาข้อมูลโดยใช้ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมด3ท่านนะครับแล้วก็แก้ไขตามคำข้อเสนอแนะของผู้ทรงคุณวุฒินะครับถ้ากิจกรรมที่3เนี่ยถ้าสมมติว่า มีผู้สูงอายุบางท่านที่ออกนอกเหนือ criteria คือมีการจำเป็นจะต้องใช้ยาที่ avoid เนี่ยเราก็จะมีการจ่าย ยาตัวนั้นพร้อมกับฉลากยาช่วย คราวนี้เนี่ยฉลากยาช่วยตัวนี้เนี่ยบางทีเราก็พอจ่ายไปเราไม่แน่ใจว่าเขามีความเข้าใจหรือเปล่า เราก็จะมีการติดตามผู้ป่วยโดยการโทรติดตามนะครับ เรื่องของความพึงพอใจความเข้าใจอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้น หรือวัด ประสิทธิผลจากการใช้ยานะครับเป็นอย่างไร ผลนะครับก็จากตัว Beers Criteria นะครับสำรวจรายการยาในร้านยามออุบลเนี่ยจะพบว่ามี 3 ประเภท ถ้าอ้างอิงตาม Beers Criteria ก็คือมี avoid มี caution แล้วก็มี high risk นะครับเราพบว่ามีทั้งหมด 12 รายการในร้านยามออุบลที่จำเป็นจะต้อง avoid นะครับก็มีbrompheniramine chlorpheniramine นะครับกลุ่ม first generation antihistamine นะครับหรือพวก กลุ่มที่ออกฤทธิ์เกี่ยวกับระบบประสาทส่วนกลางไม่ว่าจะเป็น amitriptyline นะครับและมี ergotamine นะครับ orphenadrine doxazosin glimepiride แล้วก็ dicyclomine นะครับมีกลุ่ม C แล้วก็กลุ่ม High Risk นะครับคราวนี้ Warning Sign ที่เราพัฒนาเกิดขึ้นนะครับอันนี้อ้างอิงจากตัว Thai Elderly ของสวรสนะครับก็เดิมเนี่ยเขามีรูปผู้สูงอายุอยู่แล้วคราวนี้เราก็เลยเพิ่มตัว 65 ปีแล้วก็มีการ avoid ขึ้นนะครับอันนี้นะครับก็พัฒนาทำเป็นฉลากนะครับซึ่งมีการนำไปติดนะครับที่ shelf ยาของร้านยามอบนทั้ง2สาขานะครับเพื่อให้เภสัชกรที่ทำงานเนี่ยได้ alert ตัวเองนะครับอันนี้ก็มีการติดเอาไว้นะครับแล้วก็ช่วงที่2ก็มีการพัฒนาฉลากยาเสริมนะครับโดยพัฒนาฉลากยาเสริมทั้งหมดนะครับ27 รายการก็คือไม่ใช่แค่กลุ่ม avoid ทั้งกลุ่มของ caution แล้วก็ high risk ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของฉลากยาเสริมนะครับที่จะมีข้อมูลนะครับทั้งในด้านของยาตัวนี้ชื่ออะไรนะครับยาตัวนี้เนี่ยมีข้อบ่งใช้อย่างไรนะครับผู้สูงอายุที่ได้รับยาตัวนี้ยกตัวอย่างเช่น dimenhydrinate เนี่ยเราก็จะบอกว่าอาจทำให้มีปัญหาด้านความจำหรือ orphenadrine เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการหกล้มนะครับก็จะต้องระมัดระวังอย่างไรนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นถ้าสแกนตัวนี้จะเป็นคู่มือว่า ถ้าคนไข้ที่ได้รับยาตัวนี้ มี alternative อะไรนะครับแต่ถ้า alternative ไม่ได้เราจะจ่ายฉลากยาเสริมไปด้วยนะครับตรงนี้ก็อันนี้เป็นตัวอย่าง เอกสารที่เราจัดทำขึ้นแล้วก็เอาไว้ที่ร้านยาคณะนะครับ ส่วนตอนที่ 3 ถ้าสมมุติว่าคนไข้ที่ต้องได้รับยาเนี่ยเราก็จะมีแนวทางการติดตามดังต่อไปนี้นะครับแล้วก็มีแบบบันทึกข้อมูลนะครับก็ เนื่องจากว่าอยู่ในเฟสของการเก็บข้อมูลแต่ว่าเริ่มต้นเก็บข้อมูลเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 1 เราพบว่ามีเพียงแค่1เคสที่เรามีจ่ายยาที่อยู่ในกลุ่ม avoid ไปนะครับซึ่งก็มีการโทรติดตามแล้วก็ไม่มีอาการไม่พึงประสงค์อย่างไรนะครับผลการศึกษานะครับก็สำรวจรายการยาได้ออกมา3ประเภทนะครับมีการพัฒนาป้ายเตือนในกลุ่ม avoid นะครับมีการพัฒนาฉลากยาเสริมทั้งหมด27รายการนะครับแล้วก็มีแผนการให้บริการสำหรับผู้ป่วยที่เข้ามานะครับก็ สรุปผลการศึกษาเนี่ยก็สรุปได้จากข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าการพัฒนาร้านขายยาเพื่อผู้สูงอายุเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าในการวิจัยของเราเนี่ยเราใช้เรื่องของการพัฒนาฉลากยาเสริมขึ้นมาแล้วก็รวมไปถึงพัฒนา warning sign สำหรับเภสัชกรก็สามารถทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับยาได้อย่างปลอดภัยครับผมมีเท่านี้ครับสวัสดีครับ มีคำถามเชิญได้นะครับอาจารย์
เรียนเชิญท่านอาจารย์ให้ข้อเสนอแนะครับ
โอเค สำหรับโครงการนี้เนาะอาจารย์ว่ามันเป็น มันเป็นปัญหาของการทำโครงการระยะยาวเนาะแต่เราตัดฉับมาเพื่อนำเสนอก่อนเนาะ
ใช่ครับอาจารย์เพราะว่ามัน
มันก็
shortcut
เข้าใจแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ว่าเวลาถ้าเราโครงการที่มันใหญ่อย่างนี้แล้วเราต้องการมานำเสนอตรงนี้อาจารย์ว่าเราตัดย่อเลย ตัดย่อเอาเฉพาะส่วนที่เรามีข้อมูล complete มา
ที่จริงก็ถ้า
เพื่อน
complete จริงๆจะมีตอนที่1กับตอนที่2
เพราะฉะนั้นอาจารย์ว่ามันเหมือนกับเฟส1
ครับผม
2 3เนี้ยตัดให้ชัดเลยว่าเฟส1เนี่ยเราต้องการอะไรแล้วเฟส1นี้ได้ข้อมูลอะไรมา
ครับ
support เราเนาะ อาจารย์ไปขอหน้าสุดท้ายเนาะหน้าสุดท้ายที่สรุปอะ อย่างเงี้ยพอเรายังไม่จบเฟสแล้วเรามาสรุปว่าสามารถช่วยลดอาการไม่พึงประสงค์จากยาอันนี้ในทางวิชาการเราเรียกว่า
โอเค
overclaim เนาะ
ครับโอเค
ถูกไหมเพราะผลมันยังไม่ออกโอเคไหมคะ
ครับ
เราจะไม่สนับสนุนการสรุปแบบนี้เนาะเป็นการสรุปที่ยังไม่มีข้อมูลมา support นะคะ
โอเค
แหล่งเก็บข้อมูลของเราเนี่ยมาจากของ ร้านยาของม.
ร้านยาคณะใช่ทั้งสองสาขาครับ
อุบล 2 ร้าน ซึ่ง2สาขาเนี่ยเป็นใช้ inventory stock อันเดียวกันไหม
ใช้ inventory stock เดียวกันครับ
จริงๆมันก็คืออันเดียวแหละ
โอเคแต่ว่ากลุ่มคนไข้จะมีความแตกต่างกัน
ถูกป่ะ เพราะ เข้าใจแต่นี่เราเน้นที่
ครับผม
item ยาไง
ครับโอเคครับอาจารย์อันนี้เข้าใจครับ
โอเคไหม เพราะฉะนั้นมันก็คือเก็บจากที่เดียวแหละคือลงไปร้านยาของคณะถูกไหมคะซึ่ง
ครับ ยาคณะ
ตัวที่เราเอาพอเราเก็บมาปุ๊บเนี่ยเราใช้การแยกเนี่ยเราใช้การแยกกลุ่มตาม pharmaco หรือการแยกกลุ่มตามอะไร
ที่แบ่งตามเป็น3กลุ่มนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะที่เป็นชื่อ หลายยา
อ๋อที่เป็นชื่อตามรายการยาเลยครับอาจารย์คือเวลาเราพัฒนาฉลากยามาเราพัฒนาฉลากยาเสริมสำหรับแต่ละตัวยาเลย
แต่ละตัวยาเลยไม่ได้เป็นกลุ่มถูกไหม
ใช่แล้วแต่ ไม่ได้เป็นกลุ่มครับอาจารย์
ทีนี้คำถามคือถ้ามันเป็นยาอื่นแล้วอยู่ในกลุ่มเดียวกันมันยัง avoid เหมือนกันไหม
ถ้าอันนี้เนี่ย
ใน list pharmaco เนาะ
ใช่ ถ้าดูตาม ถ้าไม่ใช่รายการร้านยามอบนอาจจะมีผมว่าโดยปกติแล้วมันเป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่มแต่ว่าในร้านยามอบนเนี่ยจะมีแค่บางรายการยา
อาจารย์เข้าใจทีนี้อาจารย์จะบอกว่าผลที่เราได้เนี่ยถ้ามันจะเป็นประโยชน์กับร้านอื่นด้วยเนี่ย
ก็คือต้องทำเป็นกลุ่ม
เวลานำเสนอมันเป็นกลุ่มมัน
เข้าใจครับอาจารย์
จะทำให้มีไอ้นั่นมากกว่าไหมยกเว้นว่ามันเป็นเฉพาะตัวของมันเองเนาะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าข้อมูลที่ได้มันจะไปเป็นประโยชน์หรือเปล่านะแล้วก็
ครับ ได้ครับ
พอเราบอกว่าเอามาทำปุ๊บเราเอาชื่อยามาแล้วเราก็แบ่งเป็นตัวนี้แล้วก็เป็นการติดฉลากเข้าไปก็เหมือนคล้ายๆกับการทำฉลาก
ครับ ครับ
expire date ถูกปะ หลักการคล้ายๆกันเนาะexpire
อ่า
date ปีนี้คนละสีคนละสีเพียงแต่อันนี้เราบอกว่ายาคนนี้ต้องระวังในกลุ่ม
อ่าครับ เป็น avoid
65เนาะอันนี้มัน
ครับ
concept เดียวกันเลยเนาะคล้ายกันเพียงแต่ว่ามุมมองคนละด้านแล้วก็พอได้ปุ๊บเราก็บอกว่าอันนี้แล้วเราก็มาทำฉลาก
อ่าครับ ใช่ครับก็
แต่ทีนี้ฉลากเนี่ยที่เรานำเสนออาจารย์เนี่ยเป็นฉลากจริงที่เราทำจริงไหม
ฉลากจริงที่ทำขึ้นครับอาจารย์เป็นฉลากคือฉลากเนี่ยเวลา
เป็นขนาดจริงเลยหรือเปล่า
เป็นขนาดที่เอามาจากของฉลากยาเสริมซึ่งมีแนวทางมีคำแนะนำ
ถ้ามันขนาดจริงเนี่ยสิ่งที่อาจารย์คิดครั้งแรกคือคนแก่จะมอง
ใช่ใช่ผม concern ประเด็นเดียวกับอาจารย์เลยครับ
อ่านออกไหมตัวเล็กเนาะ แล้วก็ในหนูไปที่ฉลากตัวของตัวฉลากหนู
ครับผม คือเข้าใจข้อจำกัดอยู่ครับ
ตัวนี้นะอย่างเนี้ยมันคือฉลากเสริมเนี่ย
อันนี้ครับ
อันนี้เราเป็นนวัตกรรมทำมาเพื่อผู้สูงอายุ
ครับ
มันก็ต้องเป็นเน้นตรงที่ถ้าอาจารย์มองนะอาจารย์ก็จะมองว่าหนึ่งมันต้องตัวใหญ่สองมัน
จะต้องตัวใหญ่มากขึ้น
bullet ที่สองต่างหากที่มันเป็นตัวที่เราต้องเน้นเนาะเพราะตัวอื่นเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว
อ่า เน้น ครับ ครับผมอันนี้เข้าใจครับผม
ถูกป่ะ มันนะอันนี้เราเป็นฉลากเสริมเราไม่ใช่เป็นฉลากหลักถูกป่ะ
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นถ้า จะให้แนะนำนะอาจารย์ว่าไอ้
ก็คือเอาเฉพาะ keyword ที่สำคัญใช่ไหมครับ
ถูก แล้วก็ เวลาเราพูดถึงฉลากเนาะมันต้องเกี่ยวกับขนาดฟอนต์มันต้องเกี่ยวกับความหนาเนาะเพราะฉะนั้นอันตรงนี้
อ่าครับผม ครับผม
มันต้องเอาไปเทส
ใช่คือ ในตัวรายละเอียดข้อมูลใหญ่เนี่ยเรา ถ้าเราจะมีตอนเราโทรสอบถามคนไข้อย่างเงี้ยครับเรื่องของความพึงพอใจเกี่ยวกับฉลากอย่างเงี้ยก็จะมีว่าเขาถ้าจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะมองไม่เห็นแหละแต่ว่าในตัวตอนที่เราโทรติดตามจะมีเรื่องของข้อคอมเมนต์เกี่ยวกับฉลากอยู่ว่ามองเห็นหรือไม่มองเห็น
อาจารย์เข้าใจว่าอันนั้นเป็นตัวสุดท้ายแต่ก่อนที่เราจะทำตัวนี้ออกมาเอาไปใช้กับคนไข้เนี่ย
เป็นเฟสที่กำลังเก็บอยู่ ก็อาจจะต้องมี prelim ใช่ไหมครับโอเค
เราสามารถ test ได้ก่อน ถูกไหม
ครับ
เราสามารถ test ได้ก่อนว่าโอเคเราศึกษาแล้ว เราเขียนแบบนี้เข้าใจไหมคือ content ด้วยเนาะ
ครับ
content validity มันด้วยเนาะ
ครับใช่ใช่
rely ของมันด้วยแล้วก็ว่ามันได้ตามที่เราแล้วเขาอ่านเนี่ยรู้เรื่องไหมแล้วฉลากเนี่ยหนูใช้สีอะไร
ครับผม อืม อ่าครับ
คือ เรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลาย
มีหลายอย่างสีฟอนต์พวกเนี้ยครับ
ถูกต้องเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราถือว่าอันนี้เป็น
ครับผม อันนี้มี concern อยู่ครับอาจารย์
output อันนึงของนวัตกรรมของเราเนาะ
ขอบคุณครับ ครับ
อาจารย์ว่าถ้าเราตัดจบแค่นี้ อันเนี้ยมันจะนำเสนอแล้วจะเห็นแล้วร้านยาอื่นก็จะสามารถเอาไปใช้ได้ว่าเนี่ยนะที่เขาศึกษามาอย่างนี้ถ้าเราจะเอามาใช้เนี่ย
โอเค ซึ่ง
เราเขาก็ไม่ต้องทำการศึกษายาก
ครับผมซึ่งมีแผนอยู่ครับว่าที่จริงเราอยากที่จะทำทั้งหมดแหละครับอาจารย์แต่ว่าเนื่องด้วยกำลังของที่ทำตอนนี้สามารถทำได้เฉพาะในรายการยาของร้านก่อนซึ่งเราอาจจะขยาย เป็นโปรเจกต์ต่อไป
อาจารย์เข้าใจแต่หมายถึงว่าถ้าเราจะเอามาเพื่อนำเสนอไงเอามาเพื่อนำเสนออาจารย์ไม่ได้ติดว่าเราจะต้องไปทำหลายร้านเนาะ
ครับผมอาจารย์เข้าใจครับ ขอบคุณครับ ครับ
อาจารย์ก็แค่บอกว่าโอเคถ้าเราจบตรงนี้อันนี้ก็เป็นงานใหญ่อันหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ส่วนเรื่องของการติดตามเอาไปใช้เขาพึงพอใจไหมนั่นก็เป็นอีก
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
step หนึ่งอีก phase หนึ่งที่มันจะทำให้งานของเรามันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
ครับ
นะคะ
ค่ะพอดีสนใจผู้สูงอายุค่ะ พอดีเข้าเกณฑ์ค่ะนิดหนึ่งค่ะ จริงๆก็ อ๋อจะไม่เข้าเกณฑ์แบบเข้าเกณฑ์จริงๆยังไม่ถึง 65 นะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตามสภาพเนี่ยน่าจะเกือบเข้าเกณฑ์
ครับผม
พอดีว่ารายการยาที่อาจารย์จริงๆคำว่ารายการยาสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆเป็นสนใจตั้งแต่อยู่สมาคมและยังไม่ได้ทำภารกิจนี้นะคะ มันมีประเด็นในเรื่องของการที่ว่าสังคมผู้สูงวัยเนี่ยเข้าสู่ระบบมากขึ้นนะคะแล้วก็การพึ่งพาตนเองของผู้สูงวัยที่อยู่คนเดียวตามบ้านเนี่ยมันเยอะนะคะแล้วก็ในกรณีที่จะพึ่งพาตนเองด้วยการบริหารยาเนี่ยค่อนข้างยากนะทีนี้
อืม
รายการยาที่อยู่ในร้านยาเนี่ยก็ในเรื่องของที่อาจารย์ทำสำรวจเนี่ยพี่จูอยากเสนอว่าน่าจะต้องมีร้านอื่นมาเป็นองค์ประกอบด้วยการสำรวจรายการยาที่เกี่ยวข้องที่อาจารย์เห็นจากร้านอาจารย์ละแล้วก็อาจารย์จะต้องทำสำรวจร้านอื่นที่ในชุมชนด้วยเพราะบริบทจะแตกต่างกันแน่นอน item อาจจะมากกว่าของอาจารย์เพราะอาจารย์เป็นบริบทของร้านยามหาลัย มันอาจจะไม่ได้กระจายข้อมูลเพียงพอนะคะ แล้วก็ในกลุ่มยาเองเนี่ยที่มีความเสี่ยงแล้วที่อาจารย์ขึ้นมาเป็น first generation ของ antihistamine ใช่แต่ว่าเสี่ยงหนึ่งก็คือนอกจากเหนือว่าต้องถามด้วยความถี่ในการใช้ด้วยเพราะเนื่องจากการมีรายการยาแต่ถ้าคนไข้เขามา revisit ซื้อเพื่อที่จะไปกินเพื่อนอนหลับ อันนี้ก็ต้องเป็นภาพสะท้อนว่าในระดับชุมชนยังไม่มีความเข้าใจพอว่ายากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนที่ใช้เพื่อการง่วงเนี่ยไม่ได้เพื่อที่จะใช้เพื่อการนอนหลับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็อย.กำลังพิจารณาอยู่ที่จะเอาออกหรืออะไรเนี่ยค่ะเพราะเนื่องจากมันเกิดการ retard ที่สมองแล้วก็มีการพิสูจน์ที่ชัดเจนอันนี้อาจจะต้องเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดเราว่าเอ๊ะ มันยังใช้วิธีโดยที่ว่า คนไข้มาเรียกหาแล้วก็ให้เภสัชจ่ายเพื่อต้องการอาการฤทธิ์ของการง่วงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องนั่นนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็พอดีผู้สูงอายุเนี่ยมีความ ปัจจัยหนึ่งที่เราชี้วัดได้เลยคือเสี่ยงล้มมาก
อืมครับ
นะคะล้มเยอะมากนะคะก็พอดีดูเป็นศูนย์เปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเพราะว่าสถิติการล้มนี่สูงมากนะคะดังนั้นเนี่ยการที่กินยา hypertension ง่ายๆเนี่ยพอ dip ในเรื่อง blood pressure ก็ล้มนะคะแล้วก็กินยาคลายกล้ามเนื้อนะคะคู่กับยาเนี่ยพวกนี้ค่ะที่อาจารย์ขึ้นมาก็เป็นประเด็น
อืม
พอดีเพิ่งไปตรวจตามาเพราะว่าหมอถามเลยว่าคุณกินยาคลายกล้ามเนื้อประจำไหมนะคะถามย้ำหลายครั้งแล้วบวกกับโบท็อกหรือเปล่าเราบอกเราไม่โบท็อกเราไม่โบท็อกยืนยันนะแต่ก็ยังย้ำเราก็เลยถามว่าทำไมเขาบอกว่าเนื่องจากการกินยาคลายกล้ามเนื้อต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้มีความเสี่ยงที่กล้ามเนื้อตรงตามันหย่อนแล้วทำให้เป็นกลอโคม่าได้นะคะซึ่งอันนี้ค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องมีความสัมพันธ์กันใหม่ว่าโอเค
อืม ครับ อืม
อย่างสิ่งหนึ่งถ้าเผื่อเราจะจ่ายยาคลายกล้ามเนื้อเราอาจจะต้องถามเรื่องตาด้วยหรือเปล่า
อย่างอืม
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะว่า หนึ่งเสี่ยงล้มนะคะแล้วก็เรื่องไตเรื่องอีกหลาย
อ่าฮะ อ่า
ๆ เรื่องนะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวโจทย์หนึ่ง พอเป็นผู้สูงอายุอีก body weight เนี่ย lean out ไปนะคะ
ก็น้อยลง
body fat ไม่มีนะคะยาบางตัวที่จะจ่ายเนี่ยมันต้อง concern แล้วว่าโอเค
ต้องลดขนาด
กลุ่มยาพวกนี้จะต้อง warning ให้ร้านยาคนอื่นได้รู้นะว่าอันเนี้ยถ้าคนไข้ที่เป็นผู้สูงวัยมาเนี่ยน้ำหนักต่ำมากๆเนี่ยอาจจะต้อง concern กับยาบางตัวแล้วว่ามันอาจจะมีการละลายในไขมันได้ดี แล้วไขมันมันน้อยมากแล้วเข้ากับกินยาไปก็สะสมมันไม่ออกมาทักทีเลยพวกนี้ค่ะก็เริ่มมีdetail
อืมอืมอืม
มากขึ้น จริง ๆ ไม่ได้เป็น clinical จ๋านะคะแต่ว่าเนื่องจากพอดีทำผู้สูงอายุ ก็เลยมีคนอาจารย์จุฑามณีค่ะเอ่ยชื่อนามเลย ท่านฝากไว้ตั้งแต่ 3 ปีแล้วสิแล้วเธอต้องทำเรื่องนี้ก็ยังอยู่ในใจว่าท่านผู้ใหญ่ฝากอะไรไว้ก็จะทำนะดังนั้นก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอาจารย์ แต่อยากจะเติมให้มันดู mass มากกว่านี้นิดนึงก็อาจจะหาร้านอื่นยาอื่นที่มีรายการยาที่มีความเสี่ยงแล้วจัดกลุ่ม
สมบูรณ์มากกว่านี้
category ที่มันตรงกับคำว่าผู้สูงอายุค่ะ อีกนิดนึงว่ามันเป็นไปได้มากน้อยที่ใช้ในความถี่ด้วย
อืม
แล้วก็ในการที่พฤติกรรมที่เรียกหาใช้ยาผิดๆด้วยที่เอามาสอดคล้อง แล้วก็ให้ดูความสัมพันธ์ของยาที่เป็น cross interaction กันด้วยอันนี้ค่ะ
อืม
ก็ฝากเป็นประเด็นเพื่อที่จะให้มีความชัดเจน เพราะจริงๆ เราก็อยากจะพัฒนาเรื่องนี้เหมือนกันนะคะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ จริงๆเป็นโครงการแบบ
ดี
<laughs> เขาเรียกไงเป็นโครงการระดับชาติเลยนะ เดี๋ยวพี่ให้ข้อมูล คือเอาเฉพาะส่วนที่จะไปนำเสนอก่อน
ครับผมอาจารย์
พี่คิดว่าส่วนที่จะไปนำเสนอค่ะ ข้อมูลส่วนไหนแข็งแรง ก็ ไปนำเสนอส่วนนั้น
ได้
นะคะ อย่างเช่นมีรายการยาแล้วก็มีข้อเสนอ คือข้อเสนอเนี้ยมีความสำคัญมาก คือข้อเสนอว่ามันควรจะมีฉลากเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยพี่ว่าจบแล้ว เพียงแต่ว่าไอ้ตัว
อืม
avoid ตัว caution ตัวอะไรเนี้ยเราก็เสนอไปว่าอย่าง avoid เนี่ยมันมีรูปแบบชัดเจนแล้ว
อ่าครับ
caution กับไอ้ตัว high risk เนี่ยเราเสนอเป็นฉลากเสริมใช่ไหมคะก็เสนอไปจบแค่นี้นะคะ
High risk ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็พี่คิดว่าในแง่ของการนำเสนอพอแล้ว ทีนี้ข้อมูลที่พี่จะคุยต่อเนี่ยจริงๆแล้วเป็นข้อมูลที่อยากจะให้ไปเชื่อมโยงกับ
อืม
national policy ที่เขากำลังทำอยู่ที่อย.
ครับ
จริงๆอะค่ะอันสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันคือ patient information leaflet
ใช่ครับใช่
เนาะซึ่งมันมีมาตรฐานของมันอยู่ เรื่องของ user testing
อืม
เนาะแล้วก็ user testing เนี่ยไม่ได้ต้องการคนเยอะ ไม่ได้ต้องการถามว่าพอใจไม่พอใจ แต่ต้องการดูว่า เข้าใจไหมแล้วหาข้อมูลเจอหรือเปล่าบนฉลาก
อืม
สิ่งที่เรากำลังพัฒนาเป็นฉลากเสริมอะค่ะ มันคือมาตรฐานของตัว PIL ซึ่งอย.พัฒนายามาหลายร้อยรายการแล้ว
อืมอืม
แล้วพี่ก็เชื่อว่ารายการที่เราทำอยู่อะค่ะ
คล้ายๆกัน
มันมีอยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ต้องไปพัฒนา
เหมือนเอามาจากเล่มตัวของที่อย.พัฒนาด้วย
คือตัวมาตรฐานเขาอะมันมีอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม
ทีนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นเอา
อืม
avoid ก่อน เราอะมีหน้าตาของ avoid แล้ว ถ้าเราเอา avoid เนี้ยไปเสนออย.
จะเสนอผ่านพี่ไปก็ได้นะถ้าให้ข้อมูลเดี๋ยวพี่ก็จะไปเสนอให้พอดีพี่เป็นกรรมการอยู่
หมายถึงว่าฉลาดใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี้ยก็คือสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่าฉลากมาตรฐานที่เขาทำสำหรับคนทั่วๆไปอะค่ะ
อืม
เราแค่เอาอันเนี้ยเอาแค่ตา avoid เนี่ยไปใส่ไว้ในฉลากนั้น คนที่เขามาอ่านนะคะ ก็จะแบบเห็นเลยว่ายาตัวเนี้ยมันไม่ควรจะจ่ายยาในผู้สูงอายุหรือถ้าผู้สูงอายุได้รับยานี้มาก็ไม่ควรกินหรือกินก็จะต้องถามอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาอะมีตัว PIL มาตรฐานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ไปแปะปุ๊บจบเลยสำหรับ65 นะคะสำหรับคนที่65สำหรับกลุ่ม
อืม
avoid พี่กำลังจะบอกว่า ฉลากยามาตรฐานที่เขาพัฒนาอยู่ตอนนี้หลักการของเขาอะเขาไม่ได้ใช้ average population เขาใช้คนที่มีการศึกษาน้อยที่สุดมาเป็นตัวเทสเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่มีการศึกษาน้อยที่สุดเข้าใจใครๆก็จะเข้าใจหมดเนาะอันนั้นก็เป็นปัจจัยเรื่องความรู้
อืม แล้วก็เข้าใจ
แต่ทีนี้ของเราอะพอเป็นผู้สูงอายุอะค่ะปัจจัยมันเพิ่มขึ้นไปอีกซึ่งพี่มีความรู้สึกว่าพี่เห็นด้วยกับเราว่า อยากจะให้มีฉลากเสริมสำหรับผู้สูงอายุแต่
ครับ
มันจะเสริมได้2แบบแบบหนึ่งก็คือเป็น PIL สำหรับผู้สูงอายุเลยเหมือนที่เราทำแต่ต้องหน้าตาเป็น
ได้
PIL จริงไม่เล็กๆแบบนี้
อ่าครับ ได้ครับ
ซึ่งถ้าเล็กๆเล็กๆอย่างที่ตะกี้นี้เราจะให้อาจารย์ระพีพันธ์ดูคือพี่มีความรู้สึกว่านอกจากว่าเราพัฒนาฉลาก
อ่าใช่
PIL สำหรับผู้สูงอายุแล้วอันนี้คือ option ที่1เนาะพัฒนา PIL สำหรับผู้สูงอายุแล้วอะค่ะเราต้องหาวิธีให้ข้อมูลชิ้นเนี้ยไปกับเขาด้วย
อืม
คือเราอะพยายามจะคิดว่ามันควรจะเล็กๆเพื่อที่มันจะอยู่ในถุงยาแต่จริงๆไม่จำเป็นมันอาจจะเป็นคือวันนี้อย.เขาใช้
ไม่
e-labeling เพราะฉะนั้นมัน เป็นเหมือนกับบาร์โค้ดอะค่ะแล้ว
QR code อ่า
ก็ใช้บาร์โค้ดแล้วก็ดูข้อมูลบนออนไลน์ผู้สูงอายุอาจจะไม่สะดวกเราก็ต้องไปคิดอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งว่าเราต้องไปคิดว่าแล้วเราจะให้แผ่นนี้ไปกับผู้สูงอายุเราต้องทำยังไงนะคะ
สแกน ไม่สะดวก
อันนั้นก็คือโจทย์ข้อที่1โจทย์ข้อที่2จริงๆก่อนที่จะพัฒนาไปเป็น PIL สำหรับผู้สูงอายุ มันน่าจะต้องไปดูก่อนว่าปัจจัยของผู้สูงอายุอ่ะมันเป็นปัจจัยเรื่องอะไรยกตัวอย่างอย่างเช่นเป็นปัจจัยการอ่านไม่ออกเป็นปัจจัยของอ่านไม่เข้าใจเป็นปัจจัยของสายตาหรือเป็นปัจจัยอะไรเพราะฉะนั้นตัว
หรือมองไม่เห็น
PIL สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมันจะต้องเอาคอนเทนต์ที่มีอยู่แล้วไปพัฒนาให้มันสอดคล้องกับปัจจัยของผู้สูงอายุอย่างเช่นถ้าเกิดตัวหนังสือมองไม่เห็นมันอาจจะต้องเข้มต้องใหญ่ต้องคือปกติเราก็ใหญ่อยู่แล้วแต่มันต้องใหญ่กว่านั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องไปจริงๆโจทย์แรกเลยอ่ะคือต้องศึกษาปัจจัยของผู้สูงอายุ
อืม ใหญ่กว่านั้น ใจที่มีผล
นะคะแล้วก็ option หลังจากเราได้ปัจจัยแล้วเรามี2 option option หนึ่งคือพัฒนา PIL สำหรับผู้สูงอายุหรือใช้ PIL ที่มีอยู่แล้วแล้วจะต้องเสริมอะไรเข้าไปหรือจะต้องทำยังไงเพื่อให้มันคู่กันกับ
อืม
PIL นั้นยกตัวอย่างอย่าง Avoid เนี่ย
ครับ
มันคือใช้ PIL ที่มีอยู่แล้วแต่เอาอันนี้ไปแปะอยู่ในนั้นแค่นี้จบเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าอันเนี้ย
ใช่ใช่ แปะ
เราอะต้องไปต่อกับไอ้ national committee ที่เขากำลังทำอันเนี้ยอยู่
ครับ
แล้วก็จริงๆวันนี้เนื่องจากว่าผู้สูงอายุของเราอะเป็นคือเราอะเป็น age society ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่เสร็จแล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไงมาแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังทำอยู่อะค่ะมันน่าจะเป็นคือสเกลมันจะใหญ่โตต่อไปอีก แล้วเราก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ เรื่องนี้สำหรับผู้สูงอายุ เพราะว่า PIL มันก็เริ่มมีคนที่เขาเริ่มทำเยอะแล้วแล้วเขาเริ่มเชี่ยวชาญเรื่อง PIL แล้วเริ่มเชี่ยวชาญเรื่อง user testing แต่มันยังไม่มีใครที่เชี่ยวชาญเรื่องผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าอันเนี้ย สำคัญแล้วอยากให้ทำต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าอะไรที่อยากจะเสนอก็เสนอเข้าอย.ได้เลยนะ ถ้าไม่มี channel ก็บอกผ่านมาก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่ให้คนมาติดต่อเราค่ะ
ครับ ผ่านอาจารย์ ได้ ครับผมก็ขอบคุณกรรมการทุกท่านครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำเสนอผลงานครับ เรียกว่าเป็นงานใหญ่ระดับชาติ ฟังแล้ว เรียกว่างานใหญ่ระดับชาติเลยทีเดียวครับอาจารย์ต่อยอดไปได้อีกไกลมากนะครับ